Hello everyone, welcome back to the channel. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีมอเตอร์ไซค์ระดับพรีเมียมจาก Honda ที่หลายคนรอคอยกับการเปิดตัวใหม่ล่าสุดในปี 2025 กับเจ้า Honda X-ADV 750 รุ่นใหม่ล่าสุดสกูตเตอร์สายแอดเวนเจอร์ที่รวมเอาความสบาย ความล้ำและสมรรถนะระดับบิ๊กไบค์มาไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ขี่ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ขี่ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในเส้นทางผจญภัย วันนี้คลิปนี้จะตอบคำถามของคุณทั้งหมด เพราะเราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและบทสรุปทั้งหมดว่าทำไม X-ADV 750 ถึงเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก 2025 Honda X-ADV 750 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและแข็งแกร่งมากกว่าเดิม Honda ปรับเส้นสายใหม่ให้ดูดุดันและล้ำสมัยกว่าเดิม ตัวรถใช้โครงสร้างแบบ Diamond Frame ที่เบากว่าเดิมถึง 2 กิโลกรัม เพิ่มความคล่องตัวในการควบคุมตัวบอดี้ด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ด้วยไฟหน้า LED แบบคู่ทรงแคบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถแอดเวนเจอร์ระดับโลก มาพร้อมบังลมหน้าที่สามารถปรับระดับได้ถึง 5 ตำแหน่งทำให้เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มและกระชับมากขึ้น พร้อมความสูงที่ 820 มิลลิเมตร ที่ให้ตำแหน่งการขี่กำลังดีทั้งสำหรับคนตัวสูงและคนขนาดกลาง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ พร้อมช่องชาร์จ USB Type C ที่เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นในยุคดิจิทัล ในส่วนของสมรรถนะ 2025 Honda X-ADV 750 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 745 cc แบบ SOHC 8 วาล์วให้พละกำลังสูงสุด 58 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 69 นิวตันเมตรที่ 4,750 รอบต่อนาที ซึ่งเป็นระดับพลังที่ให้การตอบสนองรวดเร็ว และมีแรงดึงที่สม่ำเสมอในทุกย่านความเร็ว ระบบเกียร์ DCT Dual Clutch Transmission 6 สปีดเวอร์ชั่นใหม่ได้รับการปรับซอฟต์แวร์ให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนขึ้น และเลือกจังหวะที่เหมาะกับสภาพถนนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองหรือทางไกล ตัวรถมีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมดคือ Standard Sport Rain และ Gravel ซึ่งสามารถปรับได้ตามสถานการณ์ ระบบคลัตช์คู่ยังคงทำให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและไม่สะดุด เพิ่มความมั่นใจแม้ในเส้นทางที่ท้าทาย นอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Selectable Torque Control HSTC ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีในสภาพถนนลื่น และระบบ ABS แบบ Cornering ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกขณะเข้าโค้ง ช่วงล่างถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ X-ADV 750 โดยมาพร้อมโช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down Fork ของโชวะขนาด 41 มิลลิเมตร ที่สามารถปรับ preload และ rebound ได้ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่พร้อม sub tank ของโชวะเช่นกัน ซึ่งให้การตอบสนองที่ยอดเยี่ยมในทุกพื้นผิวการขี่ ล้อหน้า 17 นิ้ว และล้อหลัง 15 นิ้วพร้อมยางแบบ Dual Purpose ที่เหมาะกับทั้งถนนดำและทางฝุ่น เพิ่มความอเนกประสงค์ให้รถคันนี้สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ ระบบเบรกเป็นดิสคู่หน้าขนาด 296 มิลลิเมตร และดิสหลัง 240 มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์แบบ Radial Mount ที่ให้แรงเบรกมั่นคงและแม่นยำในทุกจังหวะ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยี 2025 Honda X-ADV 750 ก็ถือว่าจัดเต็มมากขึ้น มีหน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 5 นิ้วแบบสีที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Honda RoadSync ได้เต็มรูปแบบทำให้สามารถฟังเพลงรับสายหรือดูแผนที่ได้ โดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์ ระบบ Smart Key ก็ยังคงมีให้ใช้งานพร้อมระบบ ESS Emergency Stop Signal ที่ช่วยเตือนผู้ขับขี่ด้านหลังเมื่อเบรกกระทันหัน และยังมีฟังก์ชันตรวจจับแรงดันลมยาง TPMS เพิ่มเข้ามาเพื่อความปลอดภัยในระยะยาว จุดขายที่โดดเด่นที่สุดของ X-ADV 750 คือความเป็นสกูตเตอร์ที่ขี่ได้เหมือนบิ๊กไบค์ Honda ผสมผสาน DNA ของรถผจญภัยแบบ Africa Twin เข้ากับความสะดวกสบายของสกูตเตอร์ได้อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่รถสำหรับเดินทางในเมือง แต่คือรถที่สามารถพาคุณออกไปผจญภัยในเส้นทางต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องกลัวหลงทางหรือเหนื่อยเกินไป การจัดท่านั่งการออกแบบแฮนด์และการบาลานซ์ของตัวรถถูกคิดมาอย่างดีให้ควบคุมได้ง่ายทั้งคนที่ขี่มานานและมือใหม่ ระบบกันสะเทือนยอดเยี่ยมการทรงตัวมั่นใจแม้ในความเร็วสูง และยังมีเสียงเครื่องยนต์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแบบบิ๊กไบค์อย่างแท้จริง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย 2025 Honda X-ADV 750 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 470,000 ถึง 480,000 บาท ขึ้นอยู่กับสีและอุปกรณ์ตกแต่ง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากสำหรับรถที่ให้ทั้งพลัง เทคโนโลยีความสบายและดีไซน์ที่โดดเด่นแบบนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Yamaha TMAX หรือ BMW C650 GT เจ้า X-ADV ยังคงได้เปรียบในเรื่องระบบเกียร์ DCT และความอเนกประสงค์ที่เหนือกว่า สรุปแล้ว 2025 Honda X-ADV 750 คือรถที่สร้างนิยามใหม่ของคำว่า Adventure Scooter มันไม่ได้เป็นแค่สกูตเตอร์สำหรับขี่ในเมือง แต่มันคือ Big Bike Adventure ที่ขี่ง่ายและใช้งานได้ทุกวัน เหมาะกับคนที่ชอบความท้าทายรักการเดินทางและต้องการรถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในคันเดียว ทั้งดีไซน์ที่เท่ สมรรถนะที่แรงเทคโนโลยีล้ำความปลอดภัยครบ และความสบายระดับพรีเมียมทุกอย่างนี้รวมอยู่ใน X-ADV 750 อย่างสมบูรณ์แบบหากคุณคือคนที่มองหารถคู่ใจที่จะพาคุณไปได้ทุกที่บนถนน เจ้า X-ADV 750 คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไปของ Honda และค่ายอื่นๆ สวัสดีครับ